สวัสดีครับ วันนี้ ผมก็จะมาสอนทำแบบฝึกหัดข้อ ห้าขีดสิบเจ็ด นะครับ เป็นการสร้าง part โดยใช้โปรแกรม solidwork นะสร้าง ทรี ดี แคด ซึ่งฟังก์ชันส่วนใหญ่ที่ใช้เนี่ยจะเป็น Sheet Metal นะเรื่องนี้จะเป็นการสอนใช้ Sheet Metal นะ โอเค เดี๋ยวเราจะมาดูแบบ สาม มิติของเจ้าตัวนี้กันก่อนนะครับ เปิดให้ดูนะ แบบ สาม มิติมันหน้าตาจะประมาณนี้นะ ใน drawing มันไม่มี isometric ให้ดูนะครับ โอเค เราจะมาเริ่มทำกัน ไปดูแบบก่อน step แรกในการขึ้นนะครับผมจะใช้ Sheet Metal จะใช้เจ้าตัว Base Flange วาดตรงนี้ออกมาก่อน ว่าในส่วนที่เป็นส่วนนี้ นะครับ ก็ ไปที่ solidwork เปิดโปรแกรมขึ้นมา หลังจากนั้นไปที่ New เลือก Part กดโอเค ให้เราสเก็ตเริ่มสเก็ตที่ front plane นะครับก็ไปคลิกที่ front plane คลิก sketch หลังจากนั้นก็ใช้ลายในการวาด วาดออกมาเลย ให้มีรูปร่างหน้าตาเหมือนในแบบ เสียงนกมันเยอะหน่อยนะครับ ในจุดนี้นะครับ ก็จะ มีระยะเท่ากับ สิบแปด ตรงนี้เช่นกัน ความสูงทั้งหมดนะครับ คือ สี่สิบห้า ความกว้างทั้งหมดตรงนี้ก็เป็น สี่สิบห้า เหมือนกัน ใส่ขนาดไปนะ Smart Dimension บอกขนาด ตรงนี้ สิบแปด ส่วนสูง สี่สิบห้า ความกว้างก็ สี่สิบห้า โอเค หลังจากนั้นนะมันยังเป็นสีฟ้าอยู่ แสดงว่ามันยัง under define อยู่ เออ แสดงว่ายัง under define อยู่อย่างนี้นะครับ ให้เราใส่ relation นะครับ ให้กับมัน โดยการกด Ctrl ค้างไว้นะผมจะให้จุด สอง จุดนี้ จุด origin กับจุด midpoint ของเส้นนี้นะครับ vertical กัน พอบอล vertical กันปุ๊บ มันก็จะตรง ตรงกลางอย่างนี้นะครับ ก็จะเป็น fully defined หลังจากนั้นให้เราไปที่ sheet metal สมมุติใครยังไม่มีสมมติเอาออกก่อนนะ ใครยังไม่มีก็คลิกขวาที่แถบนี้นะครับ แล้วก็ไปติ๊ก sheet metal ออกมา add in เข้ามา อย่างนี้นะครับ เปิด sheet metal หลังจากนั้นก็ base flange โอเค มาดูการใส่ค่ากัน เรามาดูด้าน top plane นะครับ ความหนาของมัน เอ้ย ความ ความลึกของมันเนี่ย เท่ากับ สามสิบ นี่นะครับ ดูด้าน top plane เท่ากับ สามสิบ แล้วก็มันบอกว่า all bend are equal radius สาม มิลลิเมตร สอง มันบอกว่า sheet metal thickness หนึ่ง มิลลิเมตร นะครับ ก็คือไอ้ขอบเนี่ย มันมี diameter นะครับ เอ้ย มันมีรัศมีเนี่ย เท่ากับ สาม นะครับ ขอบนี้นะครับ ขอบนี้ ขอบนี้นะครับ นี่ diameter เท่ากับ สาม นะครับ แล้วก็ความหนาของมันเนี่ย ความหนาตรงนี้นะครับ เท่ากับ หนึ่ง นะครับ โอเค เราเอาลึก สามสิบ ก่อน เปลี่ยนขนาดเป็น สามสิบ หลังจากนั้น end condition ให้เลือกเป็น mid plane เลือกเป็น mid plane ไปก่อนนะครับ เพราะว่าเราจะใช้ให้มันอยู่ตรงกลาง เราจะใช้ในการ mirror นะครับ โอเค ตั้งขนาดของความหนา อันนี้เท่ากับหนึ่ง ผมลองเพิ่มความหนาให้ดู นี่เปลี่ยนเป็น เปลี่ยนเป็นห้านะครับ รัศมีเท่ากับสาม ตรงนี้นะครับ โอเค ต่อไปนะครับ ให้เราสังเกตที่รูปนะครับ ตรงนี้เนี่ย อ่า มันจะเป็นการเติมเนื้อแบบอยู่ด้านในนะครับ inside นะครับ ให้เราไปสังเกตที่งานของเรา อันนี้ก็เป็นแบบ inside เหมือนกันนะครับ นี่มันอยู่ด้านในอย่างนี้นะครับ ก็คือเพิ่มความหนาเข้ามาทางด้านด้านในของเส้นสเก็ตนะครับ นี่อย่างนี้ ลองดูดีๆนะครับ สังเกตดู ถ้าสมมติอ่าบางงานมันอยู่ด้านนอก ทำยังไงนะครับ ก็ติ๊ก reverse direction ตัวนี้ มันก็จะกลับไปอยู่ด้านนอกให้นะครับ แต่งานของเราอันนี้มันอยู่ด้านไหนก็ไม่ต้องติ๊กนะครับ พอได้แล้วติ๊กถูก หลังจากนั้นนะครับ ผมจะทำการเติมเนื้อด้านหลังตรงนี้ เติมขอบด้านหลังปีกด้านหลังตรงนี้นะครับ ให้เรามาที่แฟรงค์นะครับ หลังจากนั้นติ๊กที่ขอบล่างตรงนี้ ติ๊กมาไว้อย่างนี้ก่อนนะกลับไปดูรูปร่างของเรา รูปร่างของเราเนี่ยมันโดนตัด แล้วก็โดนเจาะรูอย่างนี้นะครับ นี่โดนตัดเป็นมุมอย่างนี้นะครับเฉียงๆเราเปิด front plane ก่อนนะครับ กด Control แล้วกดเลขหนึ่งนะครับ หลังจากนั้น end flank นะฮะ end flank edit เอ่อ edit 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 flank profile นะครับ มันจะขึ้นรูปร่างอย่างนี้ออกมานะ เป็นเส้นสเก็ต ก็ให้เราทำการสเก็ตให้เหมือนรูปร่างนะอันนี้ก็ลบไปนะ วาดไปก่อนนะครับ มีวงกลมตรงกลาง หลังจากนั้นบอกขนาดนะครับ ไปกลับไปดูที่แบบ สังเกตนะครับ เส้นจะตัวล่างสุดนะครับ มันตรงกัน กับขอบบนของชิ้นงาน อย่างนี้นะครับ ความกว้างตรงนี้ สิบเจ็ด นะฮะ แล้วก็ความสูงของมุมตรงนี้เท่ากับ สิบห้า นะครับ อ้าว หลุดนะครับ เดี๋ยวไม่เป็นไรเอาใหม่ เมื่อกี้ผมเปิดไปกด escape นะครับ edit flange profile นะใส่ relation ให้มันให้หมดนะครับ อันนี้ให้มันเป็น horizontal ไป เห็นเส้น mid mid point นะครับ บอกให้ mid point นะครับ ตรงกับ origin เราด้วยนะ vertical กัน ลองขยับดูนะ มันยังขยับขึ้นลงได้อยู่นะ ก็ใส่ relation ตรงนี้ให้มัน เป็น collinear นะครับ เส้นนี้กับเส้นนี้ที่ผมบอกไปเมื่อกี้นะครับ ความสูง ตรงนี้ถึงขอบล่างนะครับ ลองไปสังเกตดูเท่ากับ สิบห้า นี่บอกมาถึงขอบล่างนะครับ เส้นสอง อ้าว หลุดอีกแล้ว เดี๋ยวกดผิดอีกแล้ว เดี๋ยวสักครู่นะครับ เดี๋ยวผมลองทำ โอเค จุดสองจุดนี้นะครับ ให้มัน horizontal กัน ไอ้ตัวนี้อยู่ตรงกลางยัง กลางแล้วนะครับ ความกว้างตรงนี้เท่ากับสิบเจ็ด ติดนะครับ มันติดจุดนี้นะ ขนาดอันนี้ เท่ากับสิบห้านะครับ บอกให้สองวงนี้ เออบอกให้จุดกลางวงกลมกับข้างบนนี้นะครับ vertical กัน แล้วก็บอกว่าความสูงจากขอบนะเท่ากับยี่สิบห้าตัวนี้นะครับ หลังจากนั้นกด finish ก็ได้รูปร่างหน้าตาอย่างนี้ออกมา อ๋อ ลืมให้ดูตรงนี้นะครับ คลิกขวาเข้าไป edit ก่อนนะครับ ก่อนกด finish นี่ ดูระยะรัศมีตัวนี้ด้วยนะครับ ว่าเป็นสามหรือเปล่า ถ้าไม่เป็นสามก็กดติ๊ก แล้วก็ดูมุมพับมันด้วยนะครับ ตัว flank position ตัวนี้เดี๋ยวผมจะเอาให้ดู ด้าน top plane นะครับ ตัว flank position นะครับ ถ้าเราดูดีๆเนี่ย มันมีความหนาเกินมาตรงนี้เท่ากับหนึ่ง หนึ่งมิลนะครับ ตรงนี้คือหนึ่งมิลก็คือความหนาของมัน เพราะฉะนั้นพอมันเห็นไอ้ตรงนี้หนึ่งมิลเนี่ย แสดงว่ามันไม่รวมเจ้าตัว radius ด้วยนะครับ ให้เรามาเลือกเจ้าตัว flank position เนี่ยเป็น material outside นะครับ ตัวที่สองอันนี้นะครับ แล้วก็ดูขนาดตรงนี้ด้วยว่าเป็นสามหรือเปล่านะครับ หลังจากนั้นติ๊กถูก นี่นะครับจะลองเปิดเป็นแบบ hidden line ให้ดู นี่นะครับ ก็จะได้เห็นรูปร่างหน้าตาของมันนี้นะครับ เกินออกมาจากขอบเท่ากับหนึ่งมิลต่อไปนะครับ จะทำการเฮมขอบ นี่เฮมสามส่วนตรงนี้นะครับ ให้เราคลิกไปที่เฮมช้านิดนึงนะครับ หลังจากนั้นนะครับ เลือก type and size นะครับ ให้มันเลือกเป็น close ติ๊กที่ขอบสามขอบ โอเค กลับไปดูความหนามันนะครับ ตรงนี้ห้า ตรงนี้ห้า ตรงนี้ก็ห้านะครับ ความ ระยะมันนะครับ เปลี่ยนเป็นห้า จากนั้นมันติ๊กถูกครับ อ๋อเดี๋ยวดูเฮมไอ้นี้ก่อนครับ นี่ไอ้ขอบตรงนี้เนี่ย เวลาเราสังเกตเนี่ย ดูว่าขอบเนี่ยมันเกินออกมาข้างนอกหรือเปล่านะครับ ดูจากไอ้ตรงนี้ก็ได้ ครั้งที่แล้วเนี่ยเรา บอกว่าไอ้ขอบเนี่ยมันตรง ก่อนที่เราจะเฮมนะครับ นี่ก่อนที่เราจะเฮมก็คือไอ้เนี่ยมันตรงกัน จะเป็นเส้นประอย่างนี้นะครับ เพราะฉะนั้นไอ้ขอบที่มันเฮมออกมาเนี่ยมันเกินออกมาข้างนอกนะครับ เกินออกมาข้างนอก เส้นตัวนี้นะครับ ให้เราไปเลือกนะตามที่มันบอก ตามแบบนะครับ ก็คือเลือกเป็นแบบนี้นะครับ เบนเอาไซด์นะครับ คลิกไป จะได้รูปร่างอย่างนี้ออกมานะครับ เดี๋ยวกันนะครับ มันรู้สึกว่า ถ้าเป็น outside จะไม่เห็นรอยพับ ตัวบน อ๋อ อันนี้เป็น inside ถูกแล้วนะครับ ตัวบน ตัวนี้เป็น inside เราลองเลือกเป็น inside ก่อนครับ อ๋อ โอเค อ่ะผมเข้าใจละ เมื่อกี้ผมเลือก ไอ้ตัวข้างหลังผิดนะครับ ตัว end flange เนี่ย มันจะต้องมาเสมอกับขอบล่างนะครับ ไอ้ตัว hem เราเลือกเป็น inside ถูกแล้วนะครับ นี่ตัว hem เนี่ยเราเลือกเป็น inside ถูกแล้ว แต่ ไอ้เจ้าตัวขอบเนี่ย เราจะต้องมาเสนอเสมอกับขอบล่างนะครับ ขอบ ขอบของตัว ที่เราวาด flange ข้างหลังเนี่ยนะ โอเค ไป edit flange นะครับ ตัวนี้ Edit Flank Profile นะ หลังจากนั้นเนี่ยให้ลบเจ้าตัว collinear ตัวนี้ออกนะครับ ที่บอกให้ใส่ไปเนี่ย มันจะลากลงมาได้อย่างนี้นะครับให้เรามา collinear กับชิ้นล่างแทนนะครับ ปึ๊บกด finish จะได้รูปร่างอย่างนี้ออกมานะครับโอเค ขอโทษทีนะครับสับสน หลังจากนั้นนะครับ พอเราได้แฟรงค์ตรงนี้เรียบร้อยแล้วนะครับ ผมจะทำด้านบนตรงนี้นะครับ สังเกตนะครับไอ้ด้านบนเนี่ยมันไม่กึ่งกลางนะครับ เดี๋ยวผมจะลอง ลากเส้นให้ดู มันไม่กึ่งกลางนะเพราะมันบอกระยะตรงนี้มาเท่ากับสิบห้านะครับนี่ผมวาดไม่ตรง เดี๋ยวลองลากเป็นอันนี้ นี่ครับมันไม่ตรงนะครับ นี่สิบห้านะครับ ก็เหมือนเดิมไป in flank ติ๊กตรงนี้นะครับขอบบนลากขึ้นมา หลังจากนั้นนะครับ edit profile edit flank profile ขยับนะครับ ขอบเข้ามาอย่างนี้ เปิดที่ front plane ก็ได้นะครับ บอกขนาดนะครับทั้งหมดเลย ห่างจากขอบสิบห้า ความสูงเท่ากับสิบนะครับสังเกตดีๆนะเป็นตัวสิบตัวนี้นะครับ ห่างจากขอบตัวนี้ ความสูงนี้เท่ากับสิบ ห่างจากขอบไหนดูดีๆนะครับห่างจากขอบนอกนะครับ ความกว้างเท่ากับสิบสอง มีการเจาะรู diameter สามนะ ห่างจากขอบบนเท่ากับ สามจุดห้า แล้วก็อยู่ตรงกลาง โอเคหลังจากนั้นบอกให้เป็น vertical นะครับกับเจ้าตัว mid point ด้านบน Control ค้างคลิกจุดสองจุด vertical fully define แล้วกด finish ได้รูปร่างนี้ออกมา เรียบร้อยนะครับ เหลือเจาะ เจาะตรงนี้นะครับ สี่มุม ห้า diameter ห้านะคูณสี่วงนะครับ ก็ไปคลิกขวาแล้วก็สเก็ตได้เลย หลังจากนั้นนะครับวาดวงกลม ใส่ขนาดไป ห้า แล้วก็บอกระยะด้วยครับว่าเท่ากับหก ห่างจากขอบเท่ากับหก หลังจากนั้นนะครับไปที่ feature extrude cut จริงๆเนี่ยจะจะเจาะเลยก็ได้นะครับแต่เรา ไม่ควรนะบอกขนาดเกินกับที่มันให้มานะครับ อ๋อมีระยะห่างตัวนี้เท่ากับสิบแปดนะครับ เดี๋ยวเราบอกไปด้วย เอามา ตรงนี้สิบแปดนะครับ แล้วตรงนี้สิบแปดตรงนี้จะเหลือหกไหมเนี่ย อ๋อตรงนี้ก็เหลือหกนะครับ แล้วก็บอกว่าวงนี้กับวงนี้ equal เท่ากัน แล้วบอกให้มัน vertical กัน กด control ค้างนะครับเลือก vertical อย่างนี้นะครับ โอเค ซึ่งเรารู้เนี่ยเรารู้แค่ข้างเดียวนะครับ มันจะบอกมาคือมีสิบแปดแล้วก็มีหก หกแล้วก็บอกห้าตัวนี้นะครับให้เราไป feature extrude cut เลือกเป็น to all ก็ได้เพราะเราสเก็ตด้านบน ติ๊กถูก โอเค หลังจากนั้นก็ mirror นะครับ mirror face ไหนผมจะ mirror face อ่า plane right นะครับ feature อะไรก็ extrude cut นะครับ ติ๊กถูก ได้รูปร่างอย่างนี้นะครับเสร็จแล้วเรียบร้อย โอเค ต่อไปนะเราจะมาลองเจ้าตัว flat pattern ดูนะครับ flat pattern เนี่ยผมเคยลองแล้วมันมีปัญหานะครับ เราลอง flat ดูนะ นี่มันเกิด error นะครับ ที่มันเกิด error เนี่ย มันมันเป็นเพราะว่าเราไปสร้าง feature มันก่อนนะครับ feature ตัว hem ตัวนี้มันมีปัญหา นะครับ เดี๋ยวผมจะมาสอนวิธีการทำแฟลตนะครับให้มันกางออกนะครับ มันมีปัญหาที่ตัว hem ตัวนี้เวลาเรา ไป hem มันตรงนี้แล้วมันมันเหมือนมันแฟลตไม่ได้ผมจะลองรูดบาร์นี้ขึ้นนะครับกดคลิกนะรูดขึ้นมา ถึง edge flank ตรงนี้ก่อนนะครับตอนที่ยังไม่มี hem นะครับ ลอง flat pattern ดู อ๋อลอง flat pattern ไม่ได้ด้วย อย่างนี้ ให้เรานะครับไปกด unfloat เลือก fix ผิวนี้นะแล้วก็ เลือก base นะครับ ขอบตัวนี้นะติ๊กถูกดู ให้มันไปข้างหลังนี้ก่อนนะครับ แล้วเราลูดลงมานะ นี่มันไม่ error นะครับ อย่างนี้ ก็คือมันโดน มันโดนไอ hem ที่หลังนะเพราะว่ามันกางออกก่อนอย่างนี้ ให้เราลูดมาถึง flat pattern เลยนะครับ ลูดลงมาถึง flat pattern นี้เลย แล้วก็ลองกด flat ดู อ่ะ อย่างนี้มันกางออกได้นะครับ ผมก็ไม่รู้นะทำไมนะฮะ ถ้าเราจะอันนั้นก็เหมือนเดิมนะครับ แต่วันนี้ผมขอเปลี่ยน plane สมมุติว่าเออ flag ออกมาแล้วมันมันเป็น plane อย่างนี้นะ มันตั้งขึ้นอย่างนี้ก็ drop down เจ้าตัว flat pattern ตรงนี้ลงมานะ จะเจอ flat pattern หนึ่งคลิกขวา แล้วก็ไปกด edit feature มัน face นะครับ face to fix นะครับ อันนี้มันเลือกด้านข้างนะครับ ให้เปลี่ยนไปด้านบน กดติ๊กถูก นี่มันก็จะอยู่ plane บนละ โอเค สมมติเนี่ยอยากเราอยากให้มันเป็นไอ้รูปรูปเดิมนะครับ รูปตอนที่ มันไม่ไม่โดนแฟลชนะครับ ก็ปิดแฟลชไปก่อน หลังจากนั้นนะครับ เลื่อนบาร์นะครับ ขึ้นมาเหนือ flag ตรงนี้นะครับ ให้ flag มันไม่ไม่ไม่ติดตรงนี้นะฮะ ให้กดคลิกขวาแล้วกด suppress เจ้าตัว unfloat ตัวนี้มันก็จะกลับมาเป็นเหมือนเดิมละ แต่ผมลองไปหาวิธีแก้ดูก่อนนะครับ ว่าเออมัน error เพราะอะไร แต่ผมลองหาดูมันหาไม่เจอนะครับ มันอาจจะเป็นตอน hem ตัวนี้ฮะมันมีปัญหาตอน hem โอเค คลิปนี้ก็ยาวหน่อยนะครับ ก็มี ผิดพลาด เล็กน้อยนะครับ ผิดพลาดเล็กน้อย ก็ขอบคุณสำหรับการ รับชมวิดีโอครับ ขอบคุณครับ